กดไหมเนี่ย คุณมองว่าเขาเป็นคนที่กองแรกนะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานเยอะนะคะ บ้างาน คุณมองเขาเป็นมีแรงดึงดูดตรงเนี้ยแล้วคุณชอบ แล้วคุณก็ชอบคำพูดคำจาของเขาด้วยนะคะ Six of Swords Eight of Swords คุณมองว่าเขาอาจจะเป็นนักแก้ปัญหาตัวยง คุณอาจจะเห็นการแก้ปัญหาวิธีการคิด วิธีการคิด วิธีการแก้ปัญหาของเขานะ การให้คำแนะนำกับผู้อื่น แล้วเป็นวิธีแก้ปัญหาให้ผู้อื่นอย่างเงี้ย คุณชอบฟังแนวคิดความคิดของเขา คุณรู้สึกว่า คนคนนี้แบบไม่ธรรมดา Chariot ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนไกลอีกแล้ว อาจจะเป็นคนที่ คุณพบปะผ่านโซเชียลนะ เน้นนะคะโซเชียล ไม่เคยเจอตัวกัน คนคนนี้ก็อาจจะปลื้ม แล้วก็ คุณอาจจะปลื้มเขา นะ เพราะเขามีแรงดึงดูดตรงนี้มาก คุณชอบความคิด คุณชอบคำพูดของเขา มันดึงดูด คุณมากเลย มันทำให้คุณรู้สึก โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ดูมีเสน่ห์ ดูมีอะไร ดูเป็นคนมีความคิดนะคะ ไม่ใช่คนที่ปล่อยชีวิตไปวันๆนะ กับสิ่งอะไรเดิมๆ คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่ มีความรู้มากนะคะ Hierophant ขึ้นมา เป็นไพ่ของ นี่แหละ พระสังฆราช เป็นคนที่ และอย่างหนึ่ง ในตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนิดนึง เขาอาจจะ กลัวเรื่องหรือว่าเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรพวกนี้ แล้วมันทำให้ คนคนนี้ทางโลกก็ได้ทางธรรมก็ได้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าโอ้หายากมากนะคะ คนแบบนี้ นั่นเป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ คุณรู้สึกชอบคนคนนี้ นะคะเขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีพฤษภธาตุดิน ธาตุลมมิถุนตุลกุม นะ โอเค กองที่สองไม่ค่อยมีอะไรเลยกองที่สองทำไม คล้ายๆกองที่หนึ่งเลยเพียงแต่ว่าอันนี้จะหนักไปทางด้านการทำงานนะคะ อาจจะเป็นคนบ้างานมากๆนะคะ อ่ะมาดูกองที่สามกันนะคะ เขา คนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ยเขามีแรงดึงดูดอะไรต่อคุณ คนที่คุณถามถึงเขามีแรงดึงดูดอะไรต่อคุณ เขามีแรงดึงดูดอะไรต่อคุณ Queen of Cup Ten of Cup Four of Wands โอเค โอ้ ว้าว ไพ่ครอบครัวขึ้นมาหมดเลย คุณมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พร้อมที่สุดแล้วที่จะ เหมือนเป็นคนที่อบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นพ่อเป็นแม่สูง เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ ในสายตาของคุณ นะ ก็ขออนุญาตแป๊บนึงนะ เช็ดพัดเช็ดทีวีไปในตัว เห็น นี่ยังไม่ จัดสรรงานบ้านเลย <laughs> จัดสรรงานบ้าน ผมก็เป็นอะไรไม่รู้นะแปลกนะคะ รอบนี้ ผมพี่ออน ตัดมารอบนี้มีแปลกมากนะคะ คือ ตัดก็เวลาเล็มแม่เล็มตรงที่เราตัดแล้วมันไม่เท่ากันให้นะคะ เล็มเขาเล็มนิดเดียวนะเขาไม่ได้เล็มเยอะนะคะ แต่ทำไมผมมันเดือดดูสั้นมากเลยนะคะ นะคะ แม่ก็ยังงง คนตัดก็ยังงง คนตัดแบบตัดเล็มปลายให้เราเฉยๆนะคะ แต่ถ้าเราตัดตอนแรกนี่เราตัดยาวกว่านี้นะคะ ยาวกว่านี้มาก พอเราก็บอกเขาไม่เป็นไร ให้ตัดออก เล็มให้หน่อย เราเป็นคนบอกให้เขาเล็ม แล้วคราวนี้เพราะเราไม่มีตาหลังเล็มไม่ได้ แล้วมันก็สั้นกุดเหมือนทุกวันนี้ <laughs> บางทีก็ไม่อยากได้สั้นมากขนาดนี้ แต่มันก็ทำไงได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบ ผมมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ผมมันไม่ได้หนาเหมือนเดิมแล้ว มันก็ เลยต้องตัดสั้นบ้าง อ่ะ เปลี่ยนลุคเปลี่ยน energy กันไปนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ อบอุ่น ดูเหมือนเป็นครอบครัวเห็นไหม มี Queen of Cup นะคะ มี Ten of Cup มี Four of Wands คนคนนี้แหละที่เขาแบบ คุณดึงดูดมาก คุณดึงดูดว่า อ๋อ Six of Cup เขามองว่าคุณเป็นคนที่มี energy ของความเป็นครอบครัวสูงมากนะคะ อาจจะเป็นคนที่รักครอบครัว หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานบ้านเก่งนะ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ชอบอยู่กับครอบครัว ชอบ คืออินกับครอบครัว แล้วก็รักครอบครัว คุณจะให้ครอบครัว มาเป็น priority หลักเลยนะคะ คุณจะทำอะไรก็ช่าง คุณจะคิดถึงครอบครัวก่อน อันนั้นเป็นสิ่งที่แบบเขาประทับใจ เขาดึงดูด เอ้ย คุณดึงดูด เดี๋ยวนะ เขาเป็นคนแบบนี้ คุณเลยแบบรู้สึกประทับใจ แล้วก็ รู้สึกว่าเขามีแรงดึงดูดกับคุณมากนะคะ Six of Cup เขามองว่าคุณอยู่ได้ยังไง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เอ้ย คุณมองเขาว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุขด้วยนะคะ หกถ้วย โดยไม่ต้องไปวิ่งตามสิ่งเร้ารอบนอก ปัจจัยภายนอก เป็นคนที่กล้าพูด ฉลาดพูด ฉลาดคิดด้วย Eight of Swords เป็นคนกล้าตัดสินใจ และเป็นคนที่มีความฝันเยอะนะคะ มีจินตนาการสูง จินตนาการไม่เท่าไหร่ ก็มีบ้างนะคะ มีสี่ไม้ตรงนี้นะคะ มีสี่ไม้ มี Four of Wands ก็คือมีจินตนาการด้วยนะคะ มีความคิดด้วย มีความกล้าตัดสินใจกล้าพูดด้วย มันเป็นไพ่ของการไพ่ดาบก็คือไพ่ของการตัดสินใจ ไพ่ของความคิดนะคะ Seven of Cup เจ็ดถ้วย มีความใฝ่ฝันมากมายนะคะ อยู่ในตัวของคนคนนั้นทำให้คุณรู้สึก เขาทำไมแบบน่าเสน่หาอย่างนี้ทำไมเขาน่าดึงดูดขนาดนี้ เออ ประมาณเนี้ยเป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา เป็นคนอบอุ่น เป็นคนพูดจาชัดเจน ตรงไปตรงมานะคะ ไม่อ้อมค้อม เป็นคน คุณมองว่าเขาไม่ได้อ่อนหวานนะ ถึงเขาจะมีความอ่อนโยนนะคะ คุณต้องเข้าใจคำว่าอ่อนโยนกับอ่อนหวานไม่เหมือนกันนะ อ่อนหวานหมายอาจจะพูดว่าโอ้ยอ่อนหวานก็คือแต่งตัวภายลุกภายนอกก็คือแบบแต่งตัวหวานเนาะ แต่งตัวแบบสายหวานอะจะบอกว่ายังไง คือเขาไม่ใส่เสื้อยืดอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยยังไม่เรียกว่าสายหวานแล้วก็อาจจะผมก็ต้องยาวสลวยนะคะ แล้วต้องมัดให้เรียบร้อยนู่นนั่นนี่อาจจะเป็นสายหวานอย่างเงี้ยอย่างมีโบแบบเนี้ยเออคือสายหวานเนาะเออแต่ถ้าเกิดว่าอย่างคุณเนี่ย คนอบอุ่นหรือมีเมตตาเนี่ย มันจะแสดงออกทางการกระทำคำพูดนะคะแต่ไม่ใช่การแต่งตัวนะคะจะเปรียบเทียบยังไง ประมาณนั้นแหละนะคะ ความมีเมตตามันออกมาจากภายในนะคะ มันออกมาจาก inner ข้างใน มีความเมตตา มีความอาจจะคุณอาจจะชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ ประมาณนั้น อ่อนโยน รักสัตว์ อะไรพวกนี้ แต่คุณก็ไม่ใช่แบบอู้ถ้าเกิดว่า ไม่ได้แบบงมงายว่าแบบถ้ามันเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาติอะนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไง มันไม่ได้ fake อะเออนะคะ กองนี้ สิ่งที่คุณแสดงออกมันไม่ได้ fake เขาเออคุณอะรู้สึกได้นะคะ คุณสัมผัสกับเขาได้ เออ เขามีความใฝ่ฝัน เขามีคนมาชอบเยอะ เขามีสิ่งที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาอยากจะไปคว้ามันมาให้ได้อะไรเงี้ย คุณอาจจะไปรู้ความฝันของเขา แล้วการที่เขาเป็นคนที่มีความฝันมันทำให้เป็นจุดหนึ่งของแรงดึงดูดที่คุณอะโอ๊ยทำไมฉันชอบคนคนนี้ คนที่กล้าฝันอะคนที่กล้าฝันแล้วก็กล้าลงมือด้วยนะ หลายคนนะคะ มีความฝันทุกคนแหละ แต่หลายคนไม่กล้าทำ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ ไปไม่ถึงอะไรเงี้ย หรือไม่ว่าอาจจะดูถูกศักยภาพตัวเองนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนแบบว่าดูข้างนอกเหมือนอ่อนโยนอ่อนหวาน แต่จริงๆแล้วเขาบ้าบิ่นมาก <laughs> เออ นะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า คือพอคุณไปเห็นอีกมุมอีก character หนึ่งของเขาเนี่ย อาจจะแบบเขาอาจโหทำไมแบบเขาลุยขนาดนี้เขากล้าขนาดนี้อะไรเงี้ย ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่กล้าพูด คนคนนี้ก็อาจจะกล้าพูด